ครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมแล้วครับ <laughs> ทีมงานเรา PC 120/5 นี่แหละครับ มาช่วยดูรถทีมงาน งานชี้เป้าครับ วันนี้มาฝั่งอำเภอมหาชนะชัย นะครับ มาฝั่งทางนี้แหละครับ ทางยโสธรเราพี่ละ มหาชนะชัยทางโน้นนะมหาชนะชัยขอวังวันนี้เนาะ 120/5 อาการก็เหมือนเดิมนี่แหละครับ วูบวูบวาบวาบ บางทีก็เร็วคนขับบอก บางทีก็ช้า บางทีก็โหลด บางทีตอนบ่ายๆมาก็ไม่ค่อยจะอยากยก ไม่อยากเดินกันแล้วครับ บอกว่าอย่างนั้น บอก เป็น FC กันทางเจอกันทางช่อง YouTube นะฮะ <laughs> ก็เลยบอกให้เข้ามาช่วยดูหน่อยเพราะอย่าหานว่าสั้น ก็มาถามกันก็นี่ก็ปั๊มนี่ทำมาใหม่นะครับ เพราะว่าช่างทางอุบลเรา จัดการมาให้เรียบร้อย อันนี้ผมก็มาช่วยดู แล้วก็ไอ้ฐานโซลินอยด์นี่ก็เปลี่ยนละ เปลี่ยนโอริงเรียบร้อย ก็ถึงว่า มันจะเป็นอะไรเนี่ย เวลาปั๊มก็ซ่อมมาแล้ว ฐานโซลินอยด์ก็เปลี่ยนแล้ว อะไรก็ทำหมดแล้วเพราะอย่าหารว่าสั้น เลยเข้ามาช่วยดูมาวัดดูไอ้ตรงนี้นะครับ สัญญาณปั๊มไพลอตเนี่ย ก็รู้สึกจะวูบวูบวาบวาบ แล้วก็มาดูตรง ที่ตั้งตัวนี้ฮะ รู้สึกว่าก็จะอัดออกมาซะสุดแล้วล่ะครับเนี่ย เยอะพอสมควร ถามเจ้าของดูว่า servo ตรงนี้ได้เอาไปทำโรงกลึงหรือเปล่าพอดีไม่มีข้อมูลเลยครับ ปัญหาใหญ่ตรงนี้ก็คือนี่ตรงนี้ไม่มีข้อมูลเลยว่าได้ทำมาหรือยัง นี่ฮะ servo ลูกเนี่ย เพราะไอ้ตัวนี้สำคัญนะครับไอ้ servo กับเสื้อเนี่ย ถ้าเกิดเป็นรอยเป็นแผลแล้วก็ไม่กางแล้ว พอไม่กางก็มาปรับแต่ regulator ตัวนี้ออกเยอะๆคราวนี้ก็โดดเครื่องแล้วฮะ อื้ออ้าอ้าอื้อกันละ เดี๋ยวก็จะให้เจ้าของเนี่ยเช็คกับช่างคนก่อนนะครับ ว่าได้ทำ servo ตรงนี้มาให้หรือยัง ถ้าเกิดจำเป็นจริงๆก็ต้องได้ให้เอาไปทำ servo ก็มีทำที่ร้อยเอ็ดก็มีจอเจริญกับร้านเจริญยนต์โรงกลึงนะฮะถ้าแถวร้อยเอ็ด ดูที่ฐานนี่เจ้าของจัดการเองนะครับบอก <laughs> ดูคลิปพ่อใหญ่หานก็จัดการ แล้วก็คุยกันเรื่องสายแล้วกลับบอกต่อแล้วโอ้ พอมาดูจริงๆก็ยังไม่ได้ต่อหรอกครับ สายไหลกลับของ ไอตัว control ในลูกนี้นะครับลูกเดิมๆเราเนี่ย ก็เลยทำการ ถอดให้เสียเอาไปจัดการ ต่อสายใหม่ ให้มันไหลกลับถังซะ ไอ้น้ำมันพวกนี้จะได้ไม่อั้นเข้าตัว solenoid กัน นะครับตอนนี้เสียก็เอาไป จัดการใส่มาก็จะได้จูน สำหรับคันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ เพราะว่าปั๊มก็บอกว่าทำมาใหม่แล้วเดี๋ยวก็จะ จัดการต่อสายไหลกลับนี้ก็หมดละ ไม่มีอะไรแล้ว เครื่องก็รู้สึกจะมีควัน เห็นบอกเครื่องก็เพิ่งทำมาเหมือนกันเครื่องรุ่นนี้มัน สุดยอดเจ้าปัญหาจริงๆนะฮะใครทำนี่ต้องเนียนพอสมควรนะครับ พ่อหารก็ทำมาซะจนโอ้ ทำจนวางมือแล้วล่ะครับ เครื่องรุ่นนี้ยอม ทุกรุ่นแล้วนะฮะ <laughs> เมื่อก่อนนี่ทำกันจังครับไอ้10 กว่าปีที่แล้วนี่เครื่องรุ่นนี้ ต้องอาศัยลงกลึงนะฮะลงกลึงต้องเนียนจริงๆปอก การขัดปอก ขัดมากก็รวมขัดน้อยก็ติดครับไอ้ปอกตัวนี้สำคัญกันจริงๆเลย แล้วก็ฝุ่นเนาะฮะเนาะ นี่ครับท่อทางฝุ่นนี่ต้องดูให้ดีนะครับของใคร ทำแป๊บเดียวนี่ก็แหวนหลวมใหม่ได้ ถ้าฝุ่นเข้าเยอะๆนี่ก็เทอร์โบเรานี่แหละครับ มีปัญหาแน่ๆเลยเทอร์โบจะไป ไองานชี้เป้าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็เหลือต่อสาย นี่ครับระบบนี่ให้กับถัง เพราะว่าปั๊มอะไรทุกอย่างนี่ปรับสุด max แล้ววัด pressure ดูก็ได้แล้วครับ pressure main ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ 4,000 บวกลบ500 เป๊ะ แข็งแรง เหลือสัญญาณ pilot หน่อยวูบวาบเดี๋ยวก็จะจูนให้เรียบร้อยไปอีกทีหนึ่ง สุดท้ายก็เหลือ ข้อมูลของ servo แค่นั้นแหละครับ นี่ฮะ servo แล้วก็เสื้อตัวนี้ ถ้าเกิดเปลี่ยนแต่บล็อกนิ้วเพจมาถ้า servo ไม่ได้ทำเนี่ยก็จะเอาเรื่องเหมือนกันครับ นี่ฮะ ตัวนี้เดี๋ยวจะให้เจ้าของรถลองถามช่าง คนก่อนที่ซ่อมปั๊มมานะครับว่าเป็นยังไง จัดการ servo มาหรือยัง ก็มีสองอย่างนะครับ ถ้าจะซ่อมลูกนี้ก็ต้องเช็ค ไส้ในดูที่ ยอดเท่าไหร่ ถ้าไม่มีเราก็จัดการเอาไอ้ตระกูล K3B 112หรืออะไรก็ได้ครับตระกูลปั๊ม2ตอนมาใส่ซะ ก็แก้ปัญหาไปได้อีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าจะเอาแบบเดิมๆนี่ก็ค่าใช้จ่ายผมว่าไม่อยู่ละ 3,500 คูณ 2 7,000 ไอ้ตัวนี้ก็2ตัวนี่ 4,000 คูณ 2ไปเป็น 8,000 ครับค่าทำตัวนี้ 4,000 บาท ก็โอเคครับสำหรับงานชี้เป้าตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ คันนี้ซื้อมานานแล้วครับ เจ้าของก็ใช้มา เจ้าของก็ดูแลรักษาเป็นช่างเองด้วยนะครับ ขับเองซ่อมเองนักเลงพอ <laughs> ช่วงนี้ก็เจอกันแต่120-5ก่อนไล่ เมื่อวานก็ไปดูมาร์คทูมานะฮะยกแขนไม่ขึ้น แต่พอดี รีบ ยังไม่ได้ ถ่ายคลิปมาลงให้ดูเพราะว่ารถเดี๋ยวจะให้ย้ายเข้ามาอู่อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวก็จะไป ไล่ดูคันก่อนว่ามันยังไง ยกไม่ขึ้นแล้วก็บุ้งกี่ไม่ไปแรง นี่เก่านอกของแท้ครับ ยังใช้งานกันได้สบายสบายอยู่เลย ปิดเบรกกันตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ วันนี้มาเยี่ยม FC ทางฝั่งนี้แล้วครับ อำเภอมหาชนะชัย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันตลอดมา ใครมีปัญหาเครื่องจักรเครื่องกลรุ่นเก่าๆนะครับเน้นรุ่นเก่าๆ <laughs> ทักทายกันเข้ามาครับ อะไรช่วยได้ช่วยแน่นอนครับเต็มใจ ช่วยกันทุกอย่างนะครับ ขอบคุณท่านที่เข้าใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามค่ายส.สังหารด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดี ครับผม